น้องสมใจ น้องสุขใจ ทายาทเต๋าสมชาย เงินก้อนแรกในชีวิตขอมอบให้พ่อ น้องสมใจ น้องสุขใจ ทายาทเต๋าสมชาย เซอร์ไพรส์วันเกิดคุณพ่อ สุขสันต์วันเกิดอายุครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปี สำหรับนักร้องหนุ่ม เต๋าสมชายเข็มกลัด โพสต์รูปภาพความประทับใจในวันเกิดของตนเอง ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มกราคม โดยภรรยาสาว ยุ้ยอัฐมาศ น้องสมใจและน้องสมสุขก็ได้หาของขวัญมาเซอร์ไพรส์คุณพ่อด้วย ด้วยความตั้งใจ โดยเต๋าได้เปิดดูของขวัญของลูกและภรรยาแล้ว พร้อมเล่าเรื่องราวความปลาบปลื้มไว้ว่า ของขวัญวันเกิดในปีนี้ชิ้นที่หนึ่งคือจักรยาน ภรรยาที่รักได้ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดในปีนี้ เพื่อสุขภาพที่ดีของป๊าป๋า ส่วนของขวัญชิ้นที่สองเป็นของสมใจ แอบห่อไว้ให้เซอร์ไพรส์ วัสดุทุกอย่างที่ใช้รีไซเคิลทั้งหมด หนึ่ง กระดาษห่อ โบรชัวร์แคตตาล็อกสินค้า สอง กล่องเนยจืด สาม กระดาษนิตยสารเก่า และ สี่ กล่องพัสดุไปรษณีย์ น่ารักจริงๆเลยลูกสาวเรา ซองจดหมายเก่าที่วาดรูปด้วยตัวเองและเขียนคำว่า Happy Birthday ป๊าป๊าเต๋า เปิดซองจดหมายออกมา เซอร์ไพรส์สุดๆเลยค่ะ มีเงินสดอยู่ หนึ่งพัน บาท สมใจบอกว่านี่เป็นเงินเก็บของหนู ให้ป๊าป๋าเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ขอให้ป๊าป๋ามีเงินเยอะๆนะ Love you จุ๊บจุ๊บ เงินก้อนแรกในชีวิตที่ได้จากลูก ส่วนสุขใจก็เข้ามาจุ๊บแล้วก็บอกว่า Happy Birthday ป๊าป๋า ถ้าหนูมีเงินแสนหนึ่งวงเล็บจะรอนะไอ้ลูกชายจะให้ป๊าป๋า ป๊าป๋าจะได้ไปซื้อจักรยานใหม่อีกคัน ฮ่าฮ่าฮ่าวงเล็บป๊าป๋าชอบคำนี้ แม่แอบมองหน้าสุดใจไม่นะพอก่อนไหมจักรยานขอบคุณ สมาชิกทุกคนในครอบครัวเข็มกลัดนะครับผม Love you จุ๊บจุ๊บวันนี้สมชายมีความสุขที่สุดในโลก แฮชแท็ก โลกทั้งใบให้นายคนเดียว ครอบครัวเข็มกลัด แฮชแท็ก Happy Birthday แฮชแท็ก เข็มกลัด Family แฮชแท็ก เต๋าสมชาย แฮชแท็ก สมชายเข็มกลัด แฮชแท็ก ครอบครัวเข็มกลัด แฮชแท็ก เต๋าสมชาย แฮชแท็ก สมชายเข็มกลัด แฮชแท็ก สมชายจดปลายเท้า แฮชแท็ก ไม่แน่จริงไม่มาหรอก แฮชแท็ก ถึงได้ชื่อสมชายตลอด เต๋าสมชายเข็มกลัดถือเป็นศิลปินยุค เก้าสิบ ของแท้ เพราะเข้าวงการมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เต๋าสมชายเล่าให้ฟังว่าช่วงแรกเต๋าคิดอยากจะทำงานแล้วได้เงิน แต่พอทำไปทำมาเหมือนตกหลุมรักเกิดการหมกมุ่น ค้นหาขวนขวายทั้งพรสวรรค์และพรแสวง จนวันนี้เต๋ายอมรับว่านี่คืออาชีพที่ดีที่สุดในชีวิต และมีเฮียฮ้อสุรชัย เชษฐโชติศักดิ์ ซึ่งเป็นเจ้านายเพียงคนเดียวที่เขายอมเขียนสัญญาด้วยถึง สิบ ปี เต๋าสมชายเข็มกลัดเชื่อว่าเขาไม่ได้เป็นตำนานที่เดินทางมาคนเดียว แต่มีพรรคพวกที่มีพี่น้อง และเพื่อนพ้องมากมาย มีเฮียฮ้อที่เป็นทุกอย่างในชีวิต เป็นเหมือนพี่ชาย เป็นเหมือนพ่อในวงการ เป็นทุกอย่างทั้งวิธีคิด พี่เต๋าขอลงท้ายจากใจ นายสมชายเข็มกลัดว่ารักและเคารพเฮียเสมอครับ